สวัสดีค่ะ วันนี้ใบหม่อนมีสินค้ามานำเสนอค่ะ เป็นรถกระเช้าบูมลิฟต์นะคะ เป็นเครื่องดีเซล สี่ สูบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ยกสูง ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูรถได้ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ